Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ต้องที่นี่เลย เติม .in.th ขั้นตอนแรกก็แค่สมัครสมาชิกนะผม พอเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเราก็จะไปเลือกเกมที่เราจะเติม ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire Overwatch PUBG Call of Duty หลังจากนั้นก็กรอก Open ID เลือกราคาที่เราต้องการเติม แล้วก็กดยืนยัน เติมคูปองง่ายๆที่เติม .in.th อยากจะบอกว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผม เอาล่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับR9U ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Florentino นะครับผมโดยที่เราจะเล่นไปในตำแหน่ง offlane นะครับ โดยที่ผู้เล่นคนที่หนึ่งของทีมเราก็เหมือนว่าจะเป็นนักแข่งของ ไอ้เจ้าเป๊กหรือเปล่า แต่น่าจะปลอมชื่อมาไหมก็ไม่แน่ใจนะครับ ขอถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์นะ rune item พลังแฝงก็จะอยู่ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่เลนล่างนะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะ เวลาเจอแพนด้าหรืออะไรพวกนี้ก็จะออกเป็นรองเท้าเกราะนะครับผม โดยที่ตอนนี้ก็ยิ่งมีลิงด้วยแล้วเนี่ยรองเท้าเกราะ Sonic Boot ก็ค่อนข้างจะจำเป็นมากเลยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแรกก็ยอมๆเขาไปก่อนนะฟลอเรนติโนจะเก่งตั้งแต่เวล2ขึ้นไปนะ เพราะว่า มันจะยังล้ำไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดยังไม่เวล2นะ เอาล่ะตอนนี้ก็ 30 วินาที buff เกิดไปที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ ป่าฝั่งเราก็เริ่มเป็นที่ buff แดงนะครับผมตอนนี้กดมากับคนดังหลายคนนะผมก็ไม่ได้ตอบคนดูนะ ไม่ทราบว่า FC ของใครกันแน่ก็ไม่มีใครตอบกันเลยนะ กลัวโป๊ะหน้าแตกอะไรประมาณนี้นะครับผม พอเคลียร์ wave แรกก็เข้ามังกรเล็กกันต่อเลยนะครับ รีบเอาปุ๊บโอเคนะครับผม ก็ได้มังกรเล็กไป เหมือนแพนด้าเขาจะห้าวดองๆเลย ที่เลนกลางจะเสีย first blood ไหมนะผมว่าลมเราเล่นห้าวไปนะ อาจจะไม่นะผมก็รีบเคลียร์ไป ลิงเขาจบที่เลนบนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ call เกมให้น้องสอนน้องเขาเล่นแบบ step ผมนะครับ การเดินป่าแบบ invade buff นะครับผม จังหวะนี้เราปิดได้นะครับ แกเขาเดินห้าวมากเลย เอาละ เล่นได้นะครับ flicker ไปเรียบร้อยผมปาดอกปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ first blood ไปในตานี้ ก็เดี๋ยวรอ mage ก่อนนะครับผม ทางที่ดีก็ไม่ต้องเอา creep เขานะ เพราะว่าเล่นกันเป็นทีมแบบนี้เราควรจะสามัคคีกันนะครับผม รวยไปด้วยกันนะ ถ้ารวยคนเดียวเดี๋ยว ถ้าเกิดเราพลาดตายเนี่ยมันจะแบกไม่ไหวเอานะ ถ้าเพื่อนมีเงินด้วยก็ ยิ่งดีนะครับผม จังหวะนี้ Dark Slayer ใกล้จะเกิดแล้วนะครับ และสังเกตดีๆนะ เวลา Dark Slayer Object เกิดอะ buff ฝั่งเราเนี่ยเหลือเวลาอีก10 วินาทีถึงจะเกิดนะ เอาละก็รีบตี Dark นะครับผม ก็บอกทางด้านของลิโป้นะว่าไม่ต้องกด punish นะครับ ค่อยไปกด punish ใน buff ฟ้านะ โอเค รีบไปนะครับผม shot feel กูจัดเลยแบบว่า <laughs> กด punish เฉย ทำให้การ invade นี่มันก็เสี่ยงนะ เราไม่มี punish ด้วย เหมือนว่าเขาจะไม่ยอมนะผมเขาเล่นแน่นะปุ๊บ ไหวไหมเนี่ย 30%สวนเลย ลำไปตายหนึ่งนะผมปาดอกโดน creep ไม่เป็นไรมี flick จ้วงไว้เรียบร้อยครับ double kill นะ เป็นทางด้านของเรา แต่ผมว่า เกมนี้ก็ไม่น่าจะยากนะ หรือเปล่าวะ แต่ดูทรงๆแล้ว ฮีโร่เราเป็นตัวล้วงที่ล้วงยากมากเลยอะฟอร์เรนกับลิโป้อะใครจะไปล้วงเฟนิกซ์วะเนี่ย ก็ลุยกันต่อเลยนะครับผม แต่ช่วง late game เราก็น่าจะอุ่นใจได้นะ เพราะว่า เรามียอนนะผม แต่ไม่แน่ใจว่ายอนจะเอาชีวิตรอดได้ไหมนะ เพราะว่า เขามีทั้งแก๊กทั้งลิงทั้งแพนด้า late game ยอนน่าจะได้ยิงอยู่มั้ง จังหวะนี้ก็ ยืนเลนให้แข็งๆเข้าไว้นะครับผม เลนบน2ตัว เลนล่าง1บน3บน4มี carry แน่นอนบน4ละ buff ฟ้าที่ใต้เท้าเราหมดนะผมอีก15วิ buff เกิดนะ ก็ให้เพื่อนๆนับอย่างนี้นะผมถ้า buff ใต้เท้าเราหมดก็ประมาณ25วินะ20-25นะ กลาง3นะผมโอ้โหยูเอ โอเค เวท buff ต่อนะครับผม น่าจะไม่มีใครกล้าเข้ามาเอานะ ผมมาด้วย ใจเย็นใจเย็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม timing ลิโป้นี่คือน้องแบ็คแคทนะครับผม ถ้าใครรู้จักก็นั่นแหละนะ แบ็คแคทไต่กอเก่งนะคนนี้ แต่ก็ เขายังฟาร์มป่าได้ คือผมกำลังสอนเขาเดินเกมแบบ ดัก timing นะ เพราะว่าสมัยนี้มัน timing เราไม่ต้องนับเองไง ระบบเกมมันนับให้นะทำให้เราแบบ invade buff ง่ายขึ้น เอาชิบหายแล้ว เรียบร้อยครับผม <laughs> โดนดึงไปฆ่าเลย ก็มาลุยกันต่อเลยนะครับผม หลังจากที่โดนแดกเอ้ยแดกบาร์และแก๊กดึงเข้าไปฆ่านะ โดน shutdown ไป ตอนนี้สกอร์ทีมรวมก็ 3-3 นะครับผม เกมค่อนข้างตึงนะ เพราะว่า กดกับ rank คอน 47-48 ดาวนะ โดยที่ส่วนตัวผมก็ ไม่ค่อยได้เล่น ID นี้นะ อยู่แค่ 20 กว่าดาวนะ แต่ว่าเพื่อนในทีมเขา 40 กว่าดาวไง ทำให้ระบบจับห้องเนี่ย มันจะจับเฉพาะดาวที่เท่ากันนะครับผม กับคนที่ดาวสูงที่สุดของห้องเรานะ จังหวะนี้ลิโป้ก็เข้าไป invade ฟ้าๆนะครับผม ส่วนเราก็จะไปเติมเพื่อนนะ โดยที่ให้ลิโป้ทำล่างไปเลยนะผม หาเงินนะ เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยจังหวะนี้ จะได้เล่นไหม โอ้โห โดนขัด ulti ไม่เป็นไร ได้หนึ่ง มาโดนขัด ulti นะ แพนด้าเขาไม่ได้ทำล่างอะ ไม่ได้มองเลย ยุ่ยหมด skill นะครับผม 1 2 3 ใส่เราหมดเลย เลนกลาง wave เข้าลิเลียน่าจะเข้าไปนะครับผม ส่วนเราก็กลับเลนมานะ แต่อย่าเพิ่งเข้านะ เลือดเรามีแค่นี้ไม่แน่ใจว่าแบบ ลิงเขาจะมาด้วยหรือเปล่า ก็ เก็บเลือดหลังป้อมก่อนนะผม save ไว้ก่อนนะ รอ creep เดินมาเข้ามาใกล้ๆนะ อย่าเพิ่งรีบเคลียร์ จะเป็นการทำให้เรา safe มากขึ้นนะผมตอนนี้ปึ๊บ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 กด ulti ไม่ติดเพราะว่าโดน stun อยู่นะ แต่ลิโป้น่าจะเก็บได้หรือเปล่าจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองโอเค ตีป้อมไปนะลิโป้ปล่อยลิโป้ทำล่างไปครับผมส่วนเรา เข้ากลางแล้วเราจะไปเติมเพื่อนกันนะ เพราะว่าเลนบนเราแพ้เลนนะผม ก็แลกล่างไป ที่แพ้นี่คือ ทีมเราน้อยกว่านะอุ้ยเกือบโดนดึง บนเราน้อยนะผมแต่เราได้ล่างนะ ก็จะเป็นการเล่นที่ชัวร์นะผม เอาปูกูไปด้วยประเด็นนะ ไม่น่าเห็นแล้วนะโอ้โห เซนดีจัดจังหวะนี้ เขากดล้างนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรีกันเลยนะ มาลุยกันต่อเลยนะผม จังหวะนี้ก็เข้าสู่ช่วง 7 นาทีถึง8 นาทีนะ เดี๋ยวย้อนเขาน่าจะเคลียร์หรือเปล่า ย้อนเขาต้องลงล่างนะจังหวะนี้ เพราะว่าเลนนี้เขาไม่มีป้อมให้ยืนนะ ถ้าเกิดเขายืนแหลมๆนี่ไม่ลิงกับแพนด้าเขาจะมาหาเขาอย่างแน่นอนนะ wave ก็จะชนอีก wave หนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ ก็มารอดูนะว่าใครจะมาเคลียร์ โอ้โห เวล 11 และเราเวล 9 ไง จะไหวไหมวะ ก็ต้องลองเล่นดูนะผม ulti เลยยัดเลยครับ1ปุ๊บ1ว่าวเรียบร้อยกู นี่นะเรียบร้อยละ2เรียบร้อย สวนไปจังหวะนี้ดอก flicker ตุ้มเรียบร้อยนะครับผม เลนล่างเราก็กำลังมีประเด็นอยู่นะ แต่น่าจะไหวอยู่นะครับผมเลนกลางน่าจะรับไม่ทันนะเลนกลาง ผมว่าเราอ้อมไปข้างหลังดีกว่า หลุดเดี่ยวโรนัลโดนะผมจังหวะนี้ จะมีใครเดินเข้ามาใกล้เราไหม ulti ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โหปาดอกว่าว ไปเล็งเฟนิกนะเล็งเฟนิกแล้วแบบเฟนิกมันกด skill 2ไงผมเลยแบบ ปาดอกว่าวไปเลย เอาจริงก็ไม่น่ากด auto ตั้งแต่แรกนะตอนนี้สกอร์ทีมรวมก็6-4นะครับผม จะสังเกตไหมว่า rank สูงๆเขาจะ kill กันน้อยนะ เฟนิกโซโล่มังกรอยู่ เล่นได้นะผม flicker ไปจังหวะนี้ ยัดไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตายนะผม ultimate ไป ด้วยความที่ว่าผม draft มา ค่อนข้างดีนะเกมนี้ แกร็กจะไม่ค่อยชอบกีน่าฟอร์เรนนะเพราะว่ามันกันซีซีได้ไง จะได้เฟนิกไหมก็ต้องรอดูนะเพราะว่าผมไม่แน่ใจเฟนิกจะเดินผ่านมาทางพุ่มหรือเปล่า ก็ลองยัดดูนะโอ้โหปาดอกว่าวไม่ใช่ปาดอกว่าว กด skill 2แล้วไหลไปหาดอกไม่ได้นะ เล่นพลาดเอง แพนด้าก็เข้ามาเช็ค เอลซ้าย กลาง2บน1แกลกหายลิโป้ตายอยู่นะตอนนี้ สกอร์ทีมก็7-5นะผม ลิง อยู่บน ปล่อย dark ที่บนนะผมเลนไอ้ฝั่งตรงข้าม ออกต้องออกนะลมเราเพราะว่ามุมไม่สวยนะ เข้าฟ้าแน่เลย แต่ถ้าเกิดเข้าฟ้าแล้วถ้าเกิดเขาเดินออกทางนี้เราก็มีโอกาสที่จะฆ่าเขานะนี่ลิงมา มาปึ๊บปึ๊บ ฮาเลยจังหวะนี้เม็ดส้มกู บัดซบจริงๆอันติไม่โดนนะ เลนล่างแพนด้าก็กำลังดันมาอยู่นะเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนมอง wave อยู่เพื่อนต้องไปกันนะผมเพราะว่า ยอนเราโดน solo queue ไปนะ flicker ออกมาก่อนนะ เดี๋ยวจะตายเอา ลิงเขากะใส่เราเต็มที่เลย ulti แล้วก็ cooldown อยู่นะจะมีใครมาเคลียร์ไหมโอ้โห จิตสัมผัสจัดเลย ปุ๊บ ไม่รอดมั้งเนี่ย อย่า รอดอยู่นะผม นะ เดี๋ยวพอลิโป้โดนหยิบโลมล้างด้วย ลิโป้กดโอฟโลมล้างซ้ำอีกก็เสียล้างฟรี แต่ได้อยู่นะ เกมนี้เล่นยากจัดเลยนะผม7-7โหลไม่มีล้างด้วยดูดมาโอ้โหฟิกดูดจังหวะนี้ แห้งดีครับ ก็ <coughs> ยังดีนะผมที่เสียหายไม่หนักมากนะแค่บาแลกกลางเราโดนไปแล้ว <coughs> ฝั่งตรงข้ามก็อยู่ที่ Dark Slayer นะผมยกโดนจังหวะนี้ได้ Dark ไหม ได้ Dark นะผมจุดพลิกผันทำสวยริโป้ก็แล้วก็ คาแกรกไปจังหวะนี้แต่เหมือนจะตามเพื่อนไม่ได้เลยว่ะเพราะเราไม่มี flicker นะ ไม่น่าเสีย ulti ให้แกรกเลย ยอนโดนแพนด้าล้วงตอนนี้เหลือ2-4จะโดนจบเกมเลยหรือไม่นะครับผม ต้องรอดูนะ ก็ ทาริเลียโป๊ก carry แล้วเราแบบปิด carry ไว้ได้ก็อาจจะแบบ เล่นได้อยู่นะมาดิ flicker ไปปุ๊บ ulti กันผลักนะครับผม กดโอไปรอ skill หนึ่ง skill หนึ่ง cooldown ช้านะ พลาดไปนิดนึง ไอ้เจ้า ยูเอเลยรอดเลยเขามันยังไม่ได้กดโอฟตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ สกอร์ทีมรวมตอนนี้ก็8-12นะครับผม ด้วยความที่ว่าฝั่งเราเป็นตัว late ถึง2ตัวนะทั้งลิงทั้งยอนเลยเอ้ยไม่ใช่ ทั้งลิเลียทั้งยอนนะเฮ้ยเล่นได้บอกว่า ulti ไปจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บปาดอกเรียบร้อยครับผมปาดอกว่าว สกอร์เราก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะ8-15ทางด้านของทีมเขาก็ได้ God Slayer ไปเป็นที่เรียบร้อยนะเหมือนว่าจะมี fight ที่เลนล่างนะผมระวังแก๊กดึงนะป๊าบดึงจริงๆด้วยสัตว์เอ้ยดึงโคตรแม่นเลย ก็อดเข้าที่เลนบนนะผมจังหวะนี้เหมือนลิงเขาอยากจะเข้ามาตีป้อมหรือเปล่ารอดักดอกนะ ปาไปปุ๊บโดนหัวนะผมจังหวะนี้ หัวแตกไป ปุ๊บโดนจบแล้วมั้งเนี่ย creep เข้ายัง creep ยังไม่เข้านะผม เฮ้ยเฟนิกซ์ตีป้อมอยู่อะ เฟนิกซ์เขาเข้าไปเล่นอะไรตรงนั้นอะช่างเหอะเรามาไว้เจ้านี่ดีกว่า ก็เคลียร์ creep นะครับผม <laughs> ป้อมเปิงหมดแล้วนะ3ทาง อีกนิดนึงเราน่าจะได้ดาบแดง ได้ดาบแดงแล้วนะครับ ลิงเกิดก่อน ลมเราเสียเลือดฟรีนะนั่นน่ะ ลิงเขาจะเข้ามาหรือเปล่า และเจ้านี้มันเป็นแบบ ลูกโตโร่อะ ตูตาตอมแต้มอะเรียบร้อยลมดึง เฮ้ย หมด skill เยอะอยู่นะ รอสวนได้อยู่นะ มันตีแปะไปเลยครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ลำไปนะ ปุ๊บ ตายหนึ่งครับผม ปาดอกไป เอาตัวนี้ก่อนนะผม เดี๋ยวเขารอดนะ แล้วก็กลับมาตัวนี้ โอเค ปาดอกโดนไหม ไม่โดนนะครับผม เมส้มก็ว่าวได้นะครับ โดยเฉพาะ R9U เนี่ย ว่าวบ่อยเหลือเกิน ปุ๊บ เล่นลิง ปาดอกไม่โดน ตีธรรมดาไปจังหวะนี้ ปาดอกอัดหัว เรียบร้อยครับผม จบเกมนะ สวนได้นะ ไฟเดียวคือจบนะครับผม เป็นเพราะว่าเมื่อกี้นี้เขา ดึงลมเราเข้าไปแล้วแบบเห็นเขาใส่ skill ไปเยอะมากเลย ทำให้เราได้เปรียบมาในจังหวะหนึ่งนะ ก็ตอนนี้เราก็ MVP แน่นอนนะครับผม กดไม่ติดอะไรเนี่ย เกมนี้ก็ MVP นะครับผม ก็ค่อนข้างตึงนะเกมนี้ ทีมเขาก็ค่อนข้างจะเล่นดีนะครับผม MVP ที่คะแนน 11.0 นะครับผม คะแนนน้อยมากเลย ก็ควงดาบเท่ๆไป เดี๋ยวไปดูสกอร์ตอนจบเกมกันดีกว่าว่าสกอร์เราเท่าไหร่นะ ได้ triple kill นะครับผม สกอร์ 18 เท่านะผม 18-18 นะ ตึงนะผมเกมนี้ สกอร์ 18 ตัวเราก็ฆ่าไปทั้งหมด 13 ตาย 4 ช่วยฆ่า 1 นะครับ และทีมตรงข้ามก็ top 10 ของเซิร์ฟ 3 ตัวนะ เอาล่ะ ก็ถึงเวลากันแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย